สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วกับช่องบุ้งกี๋สวยอย่างแรงจ้า วันนี้เราจะมารีวิว ยำยกถังนะคะ ยำยกถังของเรานี่เราใส่เออเราให้เขาใส่แค่กุ้งแล้วก็หอยนางรมนะคะ ซึ่งเราอยากกินมากอู้วันนี้ลมเย็นดีมากเลย ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วเราจะมาบอกว่าถังนี้เราซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะคะ นี่เขาจะใส่ยกถังให้อย่างนี้เลยนี่นะคะ นี่ ความเจ้มจนของเขานี่ เราจะมาชิมกันเลยจ้า โอ้ โห ถังไม่เล็กเลยนะโอ้ได้เยอะมาก ได้เยอะมากค่ะทุกคนได้เยอะมาก นี่นี่นี่มีหอยนางรมมีกุ้งนะคะ มีข้าวโพดนี่นี่ให้มาดูกัน เนี่ยค่ะ อืม โอ้ยรสชาตินี้ ใช่เลย ใช่เลยใช่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยรสชาตินี้ใช่เลย นี่ค่ะ อืม อืม อันนี้มะเขือเทศราชินี อันนี้เราซื้อมาต่างหากนะคะ เราชอบกิน อืม คุ้มกับที่ซื้อค่ะ คุ้มราคามาก ร้านก็จะเป็นร้านรถเข็นนะคะ อยู่ตรง เอ่อหน้าเซเว่น แยกไปตลาดตะกุยค่ะ ซอยเนินพัทยา ไม่อยากพูดเลย อร่อยมาก อืม อืม มื้อเย็นง่ายๆ อันนี้ หอยนางรม อันนี้เราต้องขอบอกก่อนนะว่า เราไม่กิน กุ้งดิบ ไม่กินหอยนางรมดิบนะคะเรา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 ไม่รู้เหมือนกันเรามีความรู้สึกว่า มันไม่สุก เราก็จะให้น้องเขาลวกแค่นิดนึง หอย อยากได้ตัวไหนสั่งเขาได้เลยอ่ะ อร่อยมาก หอย นี่สั่งรสจัดเลย โอ้ถึงใจ กุ้งทั้งตัว อร่อย รสน้ำยำค่ะ อีกคำหนึ่ง อืม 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 เดี๋ยวเราจะกินต่อให้เสร็จเราจะมาบอกราคากัน นะคะเราคิดว่าไม่แพงถูกมาก อือหือเอาอีกตัวนึง ยำยกถังถังนี้นะคะ เราซื้อมาในราคา หนึ่งร้อย เปลือกกุ้ง หนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะคะถูกมาก เราให้น้องก็ใส่แค่ กุ้งแล้วก็หอยนางรมเขามีหลายยำนะคะมีหลายอย่างมากเลยอ่ะ เนี่ยวันนี้กินยำ หอยนางรมกับยำกุ้งสุกไปแล้วนะคะเดี๋ยว รอบหน้าเราจะไปเอาอะไรมากินดี ยำมะม่วงปูม้าไหม เนาะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ อืมอืม โอ้ย อืมอร่อย อร่อยมาก เจอหอยอีกตัว อืม หอย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วนะคะจะกินให้หมดค่ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ